ถ้าคุณต้องเลือกนาฬิกาแค่ 3 เรือนในชีวิตคุณเลยอะคุณจะเลือกเรือนไหนคะ วันนี้ Mai และ Auction House พาคุณมารู้จักกับ Concept 3 Pieces Collection จะเป็นยังไงก็มาดูกันเลยค่ะ สำหรับ Three Pieces Collection นะคะ จริงๆ มันเป็นคอนเซปต์ที่วงการนาฬิกาในต่างประเทศเนี่ยเขาแบบแพร่หลายกันมาก แต่ว่าในคอนเซปต์นี้จริงๆ แล้วมันแบบขึ้นอยู่กับโจทย์ว่าเราจะเลือก three piece มาจากแบบโจทย์ไหน บางคนอาจจะเลือกมาจากโจทย์ที่เป็นแบบนาฬิกาที่unique หรือจะเป็นโจทย์ที่นาฬิกาที่คุ้มค่ากับการลงทุน แต่วันนี้โจทย์ของไมค์คือการเลือก 3 นาฬิกาที่พอมี 3 เรือนนี้แล้วอะจบเลย match ได้ทุกโอกาสมี 3 เรือนนี้พอ แล้ววันนี้นะคะเราไม่ได้มีแค่ 3 เรือน แต่เรามาพร้อมกับ 3 ช่วงราคาเลย ก็มาดูกันเลยค่ะว่าจะมีช่วงราคาไหนแล้วก็เรือนไหนกันบ้าง สำหรับ Three Pieces Collection ในวันนี้มาจะแบ่งด้วยนาฬิกาที่มี 3 รูปแบบ ก็คือแบบ Dress Watch Everyday Watch แล้วก็ Sport Watch มาเริ่มที่ Everyday Watch อย่าง Panerai Radiomir ในช่วงราคาต่ำกว่า 200,000 กันค่ะ ก่อนที่เราจะพูดถึงตัวรุ่นที่เราเลือกมาเนี่ยก็มาพูดถึงตัวแบรนด์สักนิดนึง คือแบรนด์ Panerai เนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันดีในประเทศไทยอยู่แล้วเนาะ แต่รู้ไหมคะว่า Catchline ของเขาอ่ะก็คือ Italian Design Swiss Technology เพราะว่าสัญชาติของ Panerai จริงๆแล้วเนี่ย Original มาจากอิตาลีเลย ซึ่งต้นกำเนิดของแบรนด์นี้เขาผลิตนาฬิกาเริ่มแรกเลยเนี่ยมาเพื่อแบบกองทัพเรือเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความโด่งดังในลักษณะของแบบเป็น diver watch กันน้ำแล้วก็มีความทนทาน แล้วนวัตกรรมที่พิเศษของ Panerai ที่ทำให้แบบแบรนด์นี้โด่งดังขึ้นมาก็คือ Radiomir ซึ่งเป็นนวัตกรรมพรายน้ำที่เก็บสารเรืองแสงได้ดี ส่วนตัวโมเดลที่เราเลือกมา Panerai Radiomir เนี่ยก็โดยปกติแล้วอะตัวของ Panerai เขาจะโด่งดังในเอกลักษณ์ที่มันมี Crown Guard แต่ตัว Radiomir เนี่ยจะไม่ได้มี Crown Guard ก็จะให้ look and feel ที่ดูแบบเนียบขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้แบบสปอร์ตเท่าแบบที่มี Crown Guard เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้มันเหมาะกับความเป็น everyday watch โดยคำจำกัดความของคำว่า everyday watch ของมาในวันนี้ก็คือเป็นนาฬิกาที่เรียกว่า dress up แล้วก็ dress down ได้ละกัน คือหมายถึงว่าเฮ้ยในวันที่คุณอยากที่จะแบบใส่เชิ้ตกับ slack เฮ้ยเรือนนี้ก็ match ได้ หรือวันไหนที่คุณอยากที่จะใส่แบบเสื้อยืดเกงยีนเรือนนี้ก็ match ได้เหมือนกัน ก็คือเป็นนาฬิกาที่ match กับได้แบบหลากลุคเลย ก็คือเป็น everyday watch ของเรา ก็ตัวเนี้ยก็ match เลยอย่างที่บอกไปว่ามันมีความแบบ ไม่ได้ casual มากหรือสปอร์ตมากจนเกินไป แล้วก็ยังมีความเนียบอยู่ ถ้าสังเกตนะคะ คือตัวที่เลือกมาเป็นสายหนังสีดำ แล้วก็มี stitch เก็บ finishing ด้านข้างที่แบบ มีการเล่นสีนิดนึง ก็จะทำให้ดูมีแบบ detail ในขณะที่ก็ยังดูเนียบอยู่ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ที่เลือกมาวันนี้ก็เป็นหน้าปัดสีดำด้วย ก็ยิ่งทำให้ดูแบบมีความเนียบแล้วก็มีความสุขุมขึ้นไปอีก โดยสำหรับราคานะคะ ต้องบอกว่าเอาจริงๆ คือในงบ 200,000นะก็budget ค่อนข้างแน่นนิดนึงสำหรับตัว Panerai เพราะว่าตัวนี้มี range ราคาที่โมเดลที่แบบมากกว่า 200,000 ไปด้วย แต่ว่าถ้าเป็นมือ2เนี่ยในราคาต่ำกว่า 200,000 ก็คือหาได้ไม่ยากเลย ก็เป็นอีกเรือนที่เป็น everyday watch ที่น่าสนใจเลยล่ะค่ะ จาก everyday ไปแล้วเนี่ยก็มาต่อกันที่ sport watch กันบ้าง ก็คือเป็น look casual เลย หลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยแล้วมันแบบต่างกันยังไงอะก็สำหรับ sport watch ที่เลือกมานะ มันจะมี feel ที่ casual แบบเสื้อยืดเกงขาสั้น รองเท้าแตะได้โดยที่คุณไม่ต้องสงสัยเลยว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยมันจะเข้าไหมวะใส่นาฬิกาเรือนนี้อะไรแบบนี้ ก็ sport watch นะคะ ถ้า range ราคานี้ก็ต้อง Omega Seamaster เลย Omega เนี่ยเชื่อว่าเป็นแบรนด์ที่หลายคนเนี่ยชอบกันอยู่แล้วนะ แล้วโมเดลเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้จักในนามของ James Bond โมเดลเพราะว่าก็โด่งดังมาจากที่ James Bond ใส่ในหนังเลย โดยความพิเศษของเรือนที่เลือกมาวันนี้นะคะ ก็จะโดดเด่นด้วยหน้าปัดสีน้ำเงิน แล้วก็มาพร้อมกับสายเหล็ก ทำไมถึงเลือกหน้าปัดสีน้ำเงิน คือจริง ๆ แล้วนะ รุ่นเนี้ยก็จะมีหลากหลายสีเลยสำหรับหน้าปัดไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีดำ สีเทา แต่ที่เลือกมาเป็นสีน้ำเงินนะเพราะว่าเราเลือกได้ 3 เรือนใช่ไหมใน 3 เรือนในแต่ละคอลเลคชันก็ต้องมีความแตกต่างกัน โดยสีน้ำเงินก็จะให้ feel ที่มีความสนุกขึ้น lively ขึ้น ดูแบบฉูดฉาดขึ้นนิดนึง ก็จะเหมาะกับแบบ casual look ของคุณได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับตัวราคานะคะ มือ 1 กับมือ 2 ก็ราคาไม่ได้ห่างกันมาก อยู่ในช่วงประมาณแบบแสนกลางๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยถือว่าคุ้มค่าซื้อมาถ้าจะขายต่อก็ราคาไม่ได้ตกเลย ก็เป็นอีกตัวที่แบบ look iconic แล้วก็น่าเก็บเลยล่ะค่ะ จาก everyday แล้วก็ sport ไปแล้วเนี่ย ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็น dress watch เนาะ ตัว dress watch ในความหมายของไมค์ก็คือนาฬิกาที่สามารถแบบ match กับลุคที่ดูเนียบได้ ไม่ว่าจะแบบใส่สูททางการทักซิโดหรือแม้แต่ว่าคุณเป็นเจ้าบ่าวเองเนี่ย ก็ต้องแบบ dress watch เลย ซึ่ง dress watch ลักษณะพิเศษของ dress watch ก็คือตัวเรือนต้องบาง หน้าปัดต้องดู clean total look ต้องดูเนี้ยบมาพร้อมกับแบบสายหนัง โดยแบรนด์ที่เลือกมาใน range ราคานี้นะคะ ก็ต้อง Frederique Constant เลย ซึ่ง Frederique Constant เนี่ยทุกคนทราบกันอยู่แล้วว่าเป็นแบรนด์ที่มีความ traditional แล้วก็มาพร้อมกับกลไก mechanical ในราคาที่เอื้อมถึงได้ ซึ่งรุ่นที่เราเลือกมาเนี่ยยิ่งพิเศษขึ้นไปอีกเลย ก็คือรุ่น slimlinemoonphase คือด้วย range ราคาเนี้ยจะไปหา moonphase ที่ไหน ก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือความพิเศษมาก ๆ เลยนะสำหรับแบบเรือนนี้ ที่สำคัญนะคะคือเรือนนี้มันเป็น in-house movement เลย แล้วก็มี moonphase โดยการที่เป็น moonphase แบบ in-house movement ก็ทำให้ตัวเรือนของเขาเนี่ยสามารถออกแบบได้แบบบางขนาดนี้ ถือว่าเป็น dress watch ที่แบบถูกทุกข้อเลย แล้วก็ถ้าใครสงสัยว่าเฮ้ยแล้วทำไมแบบใส่กับสูทแล้วแบบเคสมันต้องบางหรอ ถ้าคุณลองนึกดูดีๆอะเวลาเราใส่เชิ้ตที่มันแบบค่อนข้างเนียบแล้วก็แบบดูดี มันก็จะมีตรงข้อแขนของคุณมันก็จะมีความแบบ กระชับหน่อยเนาะ ซึ่งพอกระชับแล้วอะแน่นอนว่าตัวนาฬิกาก็ต้องบางด้วย ถ้านาฬิกามันหนามันก็จะทำให้เฮ้ยตัวปลายเสื้อมันแบบมันติดขัดหรือเปล่า หรือว่าตัวนาฬิกาก็ไม่สามารถแบบ sleek เห็นออกมาได้เฮ้ยคือเวลาผู้ชายใส่สูทใส่เชิ้ตอะพอมันมีนาฬิกาโผล่มานิดนึงมันก็ดูมีแบบดูมีมิติดูมีลูกเล่นเนาะ that's why ว่าแบบทำไมเราถึงต้องใส่ dress watch เวลาเราใส่สูทส่วนด้วยราคานะคะ อย่างที่บอกว่าคุ้มค่ามากมือหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณแสนต้นๆ ส่วนมือสองเนี่ยยิ่งน่าสนใจมากเลย เพราะว่าราคาเนี่ยแบบ ลงมาแบบครึ่งหนึ่งเลยสำหรับใครที่กำลังหา dress watch นะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ ต้องแบบตัว Frederique Constant เลยค่ะ และนี่ก็คือ Three Pieces Collection ที่ไมค์เลือกมาสำหรับช่วงราคาต่ำกว่า 200,000 ค่ะ มาต่อกันที่ range ราคาถัดไป ซึ่งก็คือ 300,000 ถึงช่วงประมาณ 7-8 แสน จริงๆ range ราคานี้คือกว้างมากนะคะ แล้วก็เลือกนาฬิกายากมากด้วยเพราะมีหลายเรือนเลยที่น่าสนใจ แต่ทีเนี้ยพอพูดถึง range ราคาเนี้ยหนึ่งแบรนด์ที่ต้องมีติดโผเนี่ยที่ในใจที่คิดก็คือต้องมี Rolex Rolex ที่เลือกมาในวันนี้ เลือกยากจริงๆ แต่ว่าที่ชอบเนี่ยคือ daytona โดยที่จะเลือก daytona มาเป็น everyday watch ค่ะ สำหรับตัว daytona เนี่ยมารู้สึกว่าความพิเศษมันคือความ Sport Luxury ของ daytona คือเป็นโมเดลที่มีความเท่ มีความ cool แต่ว่าเป็นความเท่ cool ที่มีความหรูหราอยู่ จะเห็นว่าแบบจริงๆ ไม่ชอบพูดถึงเรือนนี้มากนะ เพราะว่าเป็นเรือนที่แบบรู้สึกว่ามัน timeless ละกันสำหรับอันนี้คือส่วนตัวเลย ส่วนหน้าปัดที่เลือกมาวันนี้นะคะ คือตัวสีขาว จริงๆตัว daytona เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นว่าจะมีทั้งขาวและดำ แต่ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าชอบขาวมากกว่า เพราะว่ารู้สึกว่ามัน match ง่ายกว่า แล้วก็ดู clean กว่า และด้วย range ราคานี้นะคะ ก็ขอมี 1 เรือนละกันที่ติด complication ซึ่ง daytona ก็ตอบโจทย์นี้เลย เพราะว่าเป็นแบบ iconic chronograph เลย ส่วนตัวราคานะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นว่าก็ขึ้นตลอดเลยมือหนึ่งเนี่ยจากช็อปอยู่ที่ประมาณ 400,000 กว่า แต่ว่าณตอนนี้ในตลาดมือ 2 ก็ 800,000 แล้ว เพราะว่า ไม่ใช่ว่าแบบเราเดินไปที่ช็อปเราจะแบบซื้อได้เลยเนาะก็เป็นอีกเรือนที่เป็น investment piece สำหรับใครหลาย ๆ คนเลยล่ะค่ะ แน่นอนว่ามี everyday watch แล้วก็ต้องมี sport watch กันบ้างนะคะ ที่แบบดูแบบ casual ลงมาเลย คือตัว Daytona เนี่ยมันจะเป็นความเท่ที่ยังมีความติดหรูใช่ไหม แต่รุ่นที่เลือกมาวันนี้สำหรับ casual ก็คือเป็นเท่แบบแมนๆเลยก็คือ IWC Big Pilot ตัวแบรนด์ IWC เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้าง high end อยู่แล้ว แล้วก็รุ่น Big Pilot เนี่ยก็คือรุ่นที่แบบ iconic มากสำหรับ IWC ถามว่าทำไมถึงแบบเลือกเรือนนี้มา คือรู้สึกว่าพอมันเป็นแบบ Big Pilot อะมันให้ความรู้สึกแบบเท่เลย คือตัวหน้าปัดก็จะมีความแบบลายเส้นค่อนข้างหนา เข็มค่อนข้างหนา แล้วก็ตัวเรือนค่อนข้างใหญ่ บวกกับว่าตัวสีหน้าปัดที่เราเลือกมาวันนี้ก็คือสีน้ำเงิน แล้วก็พร้อมกับสายหนังสีน้ำตาล คือ total look ก็คือจะดูค่อนข้าง casual เลยค่ะ ซึ่งโมเดลนี้นะคะได้มีการ collab กับนิยายที่โด่งดังมากๆ ก็คือ Little Prince หรือเจ้าชายน้อยนั่นเอง โดยที่ผู้เขียนเนี่ยเขาก็เป็นนักบินอีกด้วย ก็ถือว่าเป็นแบบคอนเทนต์ที่ทำให้เรื่องราวของ Big Pilot เรือนนี้สมบูรณ์เลยแหละ ในส่วนของราคานะคะ มือหนึ่งก็จะอยู่ในช่วงประมาณ 400,000 ส่วนมือ2เนี่ยราคาก็ไม่ได้ตกเท่าไหร่อยู่ประมาณแบบ 300,000 กลางๆ ถึงปลายๆ โดยรวมเนี่ยถือว่าเรือนนี้แบบ match กับคอนเซปต์ที่แบบ casual แล้วก็มีความ iconic เป็นรุ่นที่เหมาะมากใน range ราคานี้ที่จะเป็นตัว sport watch แล้วก็เหมาะกับวันสบายๆของคุณได้เป็นอย่างดีเลยแหละ สำหรับเรือนสุดท้ายใน range ราคา collection นี้นะ ก็คือ JLC Reverso นั่นเอง เป็น dress watch ที่ครบครันสุดๆ คือ JLC เนี่ยความชอบก็คือ 1 คือแบรนด์ละ แล้วด้วยความเป็น Reverso เนี่ยก็ทำให้มันพิเศษขึ้นไปอีก เพราะว่ามันมี 2 หน้า คือมีหน้าปัด 2 สีเลย แต่ต้องเท้าความก่อนว่าจริงๆ แล้วเนี่ย Reverso ไม่ได้ถูกออกแบบมาเป็น dress watch หมายความว่าณวันนี้คือ total look ของมันอะมันดูเป็น dress watch มาก มีความเนียบมาก แต่ดั้งเดิมแล้วเลยอะคือเขาถูกออกแบบมาให้นักกีฬาโปโลใส่ ก็เลยถือว่ามันจริงๆเป็น sport watch เนาะ คือแต่ก่อนนะคะหน้าปัดที่เขาออกแบบมาให้มัน flip ได้อะด้านหนึ่งก็คือจะเป็นหน้าปัดที่เป็น main ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะไม่ใช่เป็นหน้าปัดนาฬิกาจะเป็นแบบเหล็ก เพื่อที่ว่าพอนักกีฬาโปโลเขาใส่ตอนเล่นกีฬาเนี่ยเขาก็จะ flip ด้านที่ไม่ใช่หน้าปัดนาฬิกาออกมา ก็จะทำให้มันไม่มีการแบบเป็นรอยขีดข่วนในหน้าปัดนาฬิกาหลักนั่นเอง แต่ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเนี่ยนะวันนี้คนก็ใช้มันเป็นแบบ dress watch ซึ่งตัวเนี้ยก็ถือว่าแบบตอบโจทย์มาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบการมีหน้าปัด 2 ด้าน ก็คือด้านหนึงเนี่ยเป็นสีขาว แล้วด้านหนึงเป็นสีดำทำให้คุณเหมือนแบบมีนาฬิกา 2 เรือนที่อยู่ในเรือนเดียวเลย คือสีขาวก็อาจจะดูเนียบหน่อย วันไหนที่อยากดูแบบเท่สุขุมหน่อยก็อาจใช้สีดำได้ ซึ่งที่ไมค์เลือก Reverso ที่มีหน้าปัดสีขาวและดำมาในวันนี้ เพราะไมค์รู้สึกว่ามันเป็นสี standard ที่ค่อนข้างแบบ match ง่ายสำหรับผู้ชายทุกคน ก็เลยตอบโจทย์แบบความเป็นหนึ่งใน Three Pieces Collection สำหรับ range ราคานี้ได้เป็นอย่างดี ซึ่งจุดที่ทำให้แบบชอบเรือนนี้มากขึ้นไปอีกนะ ก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชัน เพราะว่า นอกจากจะเป็นแบบหน้าปัด 2 ด้านที่เป็น 2 สีแล้วอะเรายังสามารถเซต2หน้าปัดอันนี้ได้เป็น different time zone โดยสีขาวจะเป็น time zone หลัก ส่วนสีดำก็จะเป็นอีก time zone หนึ่งนั่นเอง ที่พิเศษไปกว่านั้นเลยนะคะ ก็คือดาราหลาย ๆ คนเนี่ยก็จะเลือกที่จะใส่รุ่นเนี้ยแล้วก็โมเดลเนี้ยในการที่จะแบบไปออกงานออสการ์ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนเบลแบทแมนของเรา หรือลีโอนาร์โด เดคาปริโอหรือจะเป็นไมเคิลดักลาสที่เป็นนักแสดงนำของ Wall Street เนี่ย ทั้งหมดก็เคยใส่แบบ JLC Reverso เดินพรมแดงของออสการ์มาแล้ว ก็เลยทำให้เรือนนี้ยิ่งแบบดูน่าสนใจขึ้นไปอีกนะคะ โดยราคาเนี่ยก็มือหนึ่งอยู่ใน range ประมาณช่วง 300,000 ต้นๆ ส่วนมือ2เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 200,000 กว่าค่ะ ถือว่าเป็น piece ที่ complete 3 Pieces collection ใน range ราคา 3-7 แสนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และนี่คือ Three Pieces Collection ที่ 2 ที่ไมค์เลือกมาในช่วง range ราคา 3-8 แสน ถือว่าจะได้ iconic model ของนาฬิกาแต่ละแบรนด์เลยล่ะค่ะ มาที่ range ราคาสูงสุด high end สุดก็คือ range collection ที่เราจะเรียกว่า Holy Trinity Holy Trinity เนี่ยคือถ้าใครอยากที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ จะแปะลิงก์ไว้ให้ที่เป็น article ที่เราเคยเขียนเนาะแต่ว่าคร่าวๆเลยเนี่ย ประกอบไปด้วย Patek Philippe Audemars Piguet แล้วก็ Vacheron Constantin ซึ่งทั้ง 3 แบรนด์เนี่ยถูกจัดเป็นแบรนด์ระดับโลกที่top tier สุด แล้วก็ finishing เนี่ยหรูสุดเลย โมเดลที่เราเลือกมาสำหรับ everyday watch ก็จะเป็น Patek Aquanaut ทำไมถึงเป็น Aquanaut ถ้าดู mixture แล้วว่าเราต้องมีทั้ง Patek AP VC เนี่ย แน่นอนว่า VC คือแบบ dress คือ AP ก็จะมีความสปอร์ตกว่า ก็เลยเลือกตัว Aquanaut ที่มีความ smart casual มา fill ตัวที่จะเป็น everyday watch Aquanaut เนี่ยที่เราเลือกมาก็จะเป็นตัวหน้าน้ำเงิน แล้วก็ใส่น้ำเงิน ให้มันมีความ playful นิดนึง อย่างที่ทุกคนเห็นใน2 collection ที่ผ่านมา การที่เลือกแค่ 3 เรือนอะมันจะต้องประกอบไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย แล้วตัวที่ playful ที่ fit in ได้ดีมากๆสำหรับแบบตัว everyday เนี่ย ก็ต้องมีสีที่แบบค่อนข้างดูสนุกสนานขึ้นมาหน่อย lively ขึ้นมาหน่อยอย่างสีน้ำเงิน พอเป็นสีน้ำเงินแล้วเนี่ยสำหรับตัว Aquanaut นะเขาก็จะมาพร้อมกับเคสที่เป็นตัว white gold ก็ถือว่าเป็นวัสดุมีค่า แล้วก็อัพราคาแล้วก็ความหรูหราของแบบรุ่นนี้ได้เป็นอย่างดี จริงๆเราต้องเล่าก่อนว่า Aquanaut อะตอนที่เขาแบบ launch มาในตลาดครั้งแรกอะเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จเลย เพราะว่า launch มาในช่วงที่สมัยก่อนคนนิยมแต่งตัวแบบค่อนข้าง formal แต่ Aquanaut เนี่ยอาจจะเป็น feel smart casual มากกว่า แต่พอมาถึงยุคนี้ด้วยคนแต่งตัว smart casual มากขึ้น แล้วก็เป็น feel แบบเสื้อยืด แล้วก็เฮ้ยวันไหน formal หน่อยก็แบบสวมคลุมด้วยแจ็คเก็ต Aquanaut ก็เลยเป็นแบบโมเดลที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในยุคสมัยนี้ ในส่วนของราคานะคะ มือหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.3 ล้าน ในส่วนของมือ2เนี่ยด้วยความที่เป็นโมเดลที่ค่อนข้างหาซื้อยาก ก็จะพุ่งสูงขึ้นไปถึง 1.9 ล้านเลยทีเดียว ด้วยสิ่งทั้งหมดที่พูดมานะคะ ก็ทำให้มารู้สึกว่าอันเนี้ยเป็น choice ที่ถูกต้องแล้วล่ะสำหรับการเป็น everyday luxury จาก everyday ก็มาต่อกันที่ sport นะคะ sport look เนี่ยต้องนึกถึง AP เลย โดยเฉพาะใน range ของ Holy Trinity อย่างที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินไหมเล่าให้ฟังหลายรอบเนาะว่า AP เนี่ยเขาเป็น first sport luxury watch คือในสมัยก่อนถ้าจะแบบดูสปอร์ตก็จะดูแบบ ลุยๆ เท่ๆ ไปเลยไม่ได้มีความหรูหราในตัวเลย หรือว่านาฬิกาที่ดูแบบหรูหราก็จะดูแบบเนียบไปเลย แต่ AP เนี่ยเขาเป็นเจ้าแรกที่มาเปิด segment Sport Luxury หมายความว่าเป็น segment ที่มีนาฬิกาที่ดูเท่แต่ยังมีความแบบหรูหราอยู่ ก็เป็น AP Royal Oak เลยค่ะ ที่เป็นต้นแบบของ segment ด้วยความที่ AP Royal Oak เนี่ยเป็นที่นิยมมาก ๆ ในช่วงนี้ เราก็เลยอยากที่จะแนะนำรุ่นที่มันดูแตกต่างขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็มีลูกเล่นขึ้นมาอีกนิดนึง ซึ่งก็คือตัว AP Royal Oak Chronograph แล้วหน้าปัดที่เราเลือกมานะคะ วันนี้เป็นสีดำ คือจริง ๆ รุ่นนี้ค่ะ มันมีหน้าปัดหลายสีมาก ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีน้ำเงิน หรือว่าสีดำแต่ที่แนะนำสีดำเนี่ย เพราะว่าวันนี้โจทย์ของเราคือต้องเป็น three pieces ที่ครบครันใช่ไหมแล้วตอนเนี้ยเราพูดถึงแบบสปอร์ตที่ให้ลุคเท่ๆเลย ก็เลยคิดว่าสีดำเนี่ยตอบโจทย์ที่สุดเลยสำหรับโจทย์นี้ แล้วที่สำคัญนะคะ ถ้าคุณได้ครอบครองเรือนเนี้ยก็จะดูแบบ cool ขึ้นมาเลย เพราะว่าเรือนเนี้ยจริงๆแล้วหายากมาก ในส่วนของราคานะคะ มือหนึ่งก็จะอยู่ใน range ประมาณช่วงเฉียดล้าน มือสองเนี่ยก็จะขึ้นมาระดับหนึ่งเลยอยู่ประมาณล้านต้นๆสำหรับตัวนี้เนี่ยส่วนตัวรู้สึกว่าครบครันมาก ด้วยความที่แบบเฮ้ยเป็นต้นแบบของ Sport Luxury สวยเท่ ครบจบดูแพงก็คือ ซื้อตัวนี้มาเนี่ยก็คือครบจบเลยตอบโจทย์ที่สุดเลยค่ะ มาต่อกันที่เรือนที่ 3 ของกลุ่ม Holy Trinity Collection นะคะ ก็คือตัว VC นั่นเอง แบรนด์ VC เนี่ยแทบจะเป็นแบรนด์ที่เกือบที่จะแบบเก่าแก่ที่สุดเลยก็ว่าได้ แล้วก็โด่งดังมากในอดีต ซึ่งตัวที่เขาโด่งดังอะค่ะก็คือความเป็น dress watch ของเขา แล้วก็ความ traditional ของเขา นอกจากนี้เนี่ยพอมาอยู่ในกลุ่ม Holy Trinity แล้วเนี่ยแน่นอนว่าเขาก็ต้องมี complications ที่ดีด้วย โมเดลที่เราหยิบยกขึ้นมาแนะนำวันนี้ก็คือตัว Patrimony Patrimony เนี่ยก็แปลตรงตัวภาษาอังกฤษก็คือเป็นมรดก ทำไมถึงชื่อว่า Patrimony มายคิดว่าเป็นเพราะว่าตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างแบบเรียบหรูแล้วก็ดู timeless หมายความว่าไม่ว่าจะอยู่รุ่นไหนเนี่ยโมเดลเนี่ยก็จะยังดูทันสมัยแล้วก็ยังสวยงามอยู่ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อโมเดลนี้นั่นเอง แล้วด้วยความที่เป็น VC เนี่ยแน่นอนว่า complications ก็ต้องแบบเป็นเลิศอยู่แล้ว ก็เลยมาพร้อมกับcomplications ที่ครบครันกับความเป็น perpetual calendar ในหน้าปัดคุณก็จะเห็น sub dial ที่มีทั้งตัววัน วันที่เดือน แล้วก็บวกกับ moonphase ด้วย ก็ถือว่าเป็น showcase ของ VC ของแบบ dress watch ที่มี complications แบบ high end ได้เป็นอย่างดีเลย ในส่วนของเรือนที่เราเลือกมาเนี่ยเคสก็จะเป็น pink gold มาพร้อมกับสายหนังสีน้ำตาล คือมันเป็นสีที่คิดว่าลงตัวมาก แล้วด้วยสีทองเนี่ยก็เป็นสีของแบรนด์ VC อยู่แล้ว มากไปกว่านั้นเนี่ยความพิเศษคืออย่างที่บอกไปว่ามันมี movement ที่ complicate มากใช่ไหมคะ ตัวเรือนเนี่ยก็มาพร้อมกับความบางมากด้วยก็คืออยู่ที่ประมาณ 4 มิล คือยิ่ง movement complicate เท่าไหร่ ถ้าไม่ได้ expert จริงๆเนี่ยตัวเรือนก็จะค่อนข้างหนา แต่ VC เนี่ยทำความบางได้ค่อนข้างดีมาก ฉะนั้นเนี่ยก็เหมาะที่จะเป็นแบบ จะเรียกว่าเป็น ultimate dress watch ก็ว่าได้ที่แบบ match อยู่ในแบบกลุ่ม Holy Trinity ได้อย่างแบบสมศักดิ์ศรีเลย หลายๆ คนอาจจะรู้สึกว่าแบรนด์ VC เนี่ยอาจจะไม่ได้รับความนิยมมากนักในเมืองไทยนะ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยเป็นแบรนด์ที่แบบดีมากๆ แบรนด์หนึ่งเลย แล้วก็แบบคุณภาพแบบ top tier สุดๆ ฉะนั้นเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าราคามือหนึ่งเนี่ยค่ะอยู่ที่ประมาณถึง2ล้าน6เลย แต่มือ2เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยตกลงมาอยู่ที่ประมาณช่วง 2 ล้าน ก็ถือว่าถ้าได้นาฬิกาที่ movement complicate ขนาดนี้ ที่อยู่ในแบรนด์กลุ่ม Holy Trinity ในราคานี้ก็เป็นตัวที่แบบคุ้มค่ามาก สามารถ complete 3 Pieces Collection ในกลุ่ม Holy Trinity ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ และนี่ก็เป็น Three Pieces Collection ในหลากหลายช่วงราคาที่ไมค์เลือกมาให้ทุกคนในวันนี้นะคะ เพื่อที่จะตอบโจทย์การแต่งตัวได้ทุกโอกาสเลยสำหรับคุณล่ะคะ 3 เรือนนั้นของคุณมีเรือนไหนกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้ไมค์อ่านใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วสำหรับคราวหน้าเนี่ยไมค์จะมาพูดถึงนาฬิกาในแง่มุมไหนอีกอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ